ไล่ไปไล่มาผมก็เป็นญาติกับพ่อสมบูรณ์นะครับ
ถนนมันเป็นลูกรังเนี่ยแล้วก็รถโดยสารมันก็ ผ่านไปเนี่ยเราใส่เสื้อหล่อขาว
ครับ
มันมีน้ำแฉะๆ
ครับ
มันวิ่งไป มันก็เด็นมาโอ้โห เสื้อขาวเปิดหมดเลย <laughs> แต่ที่จะบอกอุดท่อนะ
อืม
เขาก็บอกว่า เหมือนจะอะไรมันไปอุดตอเขาว่า
ถูกต้อง
<laughs> เออ เวลาเขาขับรถผ่านหน้าวัดนะ เขาจะบีบแตร
แต่
เออ
เป็นการแสดงความเคารพ
เคารพ พระในวัดนะ
ครับ
ให้เขาขับรถไปปลอดภัยอ่ะพอถึงวันอาทิตย์เนี่ยเราก็เอาเราเข้าป่ากัน
ครับ
ไปยิงข้างยิงอะไรไป
ก็ได้
ใช่
ได้ได้ค่าอาหารได้อาหารมากินพ่อเรียกสังฆราชเสิร์ชเนี่ยใครครับ
ใช่ เราเรียกเขาสังฆราชเสิร์ช
ครับ
โอ้บ้านเขาเรียกลูกพระเยอะแยะเลย
อ๋อ พูดง่ายๆว่าไปที่บ้านเขาเหมือนอยู่วัดน้อยเลย
วันนั้นก็จะวัดจะไปเข้าเงียบอยู่ทับสแกเนี่ยครับมีสัปบุรุษคนหนึ่งเขามาบอกว่ามีเจ้าของรถไถนะนะ
อืม
นี่เขาทำเสร็จแล้วเขาว่างเขาไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็จะกลับมา
แล้วอยู่แถวนั้นพอดี
เขาก็บอกว่าแหมมีโอกาสดีเราถางป่าเราว่าว่า
ครับ
ข้างวัดนะมันป่าทั้งนั้นเลย เราก็บอกโอ้ตายทำยังไงแล้วเราเราจะวัดเจ้าไม่อยู่อ่ะ
โทรศัพท์ก็ไม่มี
เออใช่พอจะวัดกลับมา
กลับมายืนงงๆยืนงง
มอง
ว่าทำไมมันโล่ง
เอ๊ะ ทำไมโล่งไปหมด
ๆนึกว่าคุณพ่อสมบูรณ์ยึดอำนาจแล้ว
พ่อบูรณ์พ่อบูชวนคุย